วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เวลา ไม้ตีกลองที่เป็น
ของอีซัว
ที่สุวีคอส
มันจะ
นะครับ มันจะ
งอประจำ
จุดอ่อนของมันมีอยู่แค่นี้แหละ ก็คือไม้ตีกลองก็ซื้อ มันเล็กเหรอครับ มันระยะมันยาว
ตีเพชรครับ ขอหนาๆใหญ่ๆหน่อยครับ
เอาออกมาคือเราก็ใช้แก๊สเนี่ยเป่า ต้องใช้สองตัวนะตัวเดียวร้อนไม่พอแล้วก็
ร้อนไม่ทัน
แล้วใช้ค้อน
เออ เอ้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ย เอ้ย
12 มิล
อ้าวพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคสูงไป
สบายสบายงานง่ายๆโมโห เออ มาแล้วมาแล้วผ้ามาแล้ว
นี่แหละที่ผมต่อยน้ำทิ้งอ่ะ
ได้แล้วมั้ย
หน่อยไหม
พี่นายอย่าตีแบบโมโหสิพี่
ทำไมมันง่ายจังอะพี่นาย
เอ้า เอ้า
อย่างพี่ทีมนี่ต้องราดน้ำก่อนถึงจะขึ้นได้ เอาไว้นะ ไม้ตีกลองเอาไว้นะ ขึ้นนิ่มๆเลย แกอาวุธเยอะอาวุธเยอะ นี่ดูคันนี้ เรามาดู rough terrain หนึ่งเดียวครับ ไปทางซ้ายเล็ก เอ
ไม่มี diff lock ผมอยากได้
ว
diff lock
ไฮวินนี่ ตรงไปตรงไปเอว ติดโชว์หน่อย นี่ rough terrain นี่กระโดดกระโดด ปรากฏว่าไม่ได้กดใช้ traction เนี่ย ทีแก้ไขเบื้องต้นครับใช้แก๊สเป่าแล้วก็ทุบครับ มีอีกตัวหนึ่งไหม
พี่นายบอกด้วยนะว่านี่คลิปใหม่เป็นคลิปใหม่นะไม่ใช่คลิปเดิม
ครับครับ <laughs> เดี๋ยวพวกเข้าใจผิด
เดิมเป็นงอย
พี่มีกี่คลิป
ไม่เป่าอันนี้จะหลุดก่อน
นู่นเนี่ยพี่เอี้ยงถ่ายให้แล้ว
เอาน้ำราดไอ้นั่นไปที่ยาง
ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้อง
ดูเวลา
อันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้ไม่ใช่คลิปแรกนะ คลิปที่4ที่5แล้ว
ที่4ที่5แล้ว
วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับเวลา ไม้ตีกลองซึ่งเป็น
ของอีซู
อีซูซุ V-Cross นะครับมันจะจุดอ่อนของมันมีอยู่แค่นี้แหละก็คือไม้ตีกลองก็ซื้อไปเลย
มันเล็กแล้วครับ
มันระยะมันยาว
ตีเพชรครับขอหนาๆใหญ่ๆหน่อยครับ
คือเราก็ใช้แก๊สเนี่ยเป่า ต้องใช้2ตัวนะตัวเดียวร้อนไม่พอแล้ว
ร้อนไม่ทัน
แล้วใช้ค้อน
เอ้ย
หน้าผม อีก2 มิล
ไป
โอเคถูไป
มันเป็นที่รถหรือมันเป็นที่คน
เป็นที่คนเป็นที่คน
เป็นที่คนเป็น
พี่นายอย่าตีแบบโมโหสิพี่
ทำไมมันง่ายจังอะพี่นาย
เอ้า
ไม่ได้ง่ายหรอกพี่นายตีมันเป็น10 รอบแล้ว
ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ชุบอีกทีเพื่อรักษายางโอเคพอแล้วครับ ประกอบ ตรงเลย ขึ้นได้ ไม่ต้องกระแทกค่อยๆขึ้นเบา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 ขึ้นเบาๆขึ้นเบาๆไปไป
เกินคาดจริงๆเลย
สุดยอด
โตโยต้านี่
ของเขาดีอ่ะไปเบาๆ zero เบาๆโอเค
มุ้ยไปไหมเนี่ย ไปไหม
รออยู่นี่แหละ
นี่เอาหินออกจากใต้รถกันนะ
ขวาไปเลยขวาไป
ก้อนใหญ่น่ะ
ไม่มีอะไรมุ้ยข้างบนไม่มีอะไร
เบาๆเฮียเบาๆโอเค
อย่าขึ้นเลยดีกว่า
อย่าขึ้นเลย
ดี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 สบายสไตล์เก๋ง นี่โตต้าดีอย่างงี้
อืม
<laughs>
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ